ก็ดีใจอยู่มาพ้อพี่พ้อน้องอยากจะเว้าข้อกฎหมายลงลึกๆว่ามาตรานั้นเป็นจั่งซี้มาตรานี้เป็นจั่งซั้นแต่ว่า ถ้าเราบ่เรียนกฎหมายมาเราฟังภาษากฎหมายมันบ่ค่อย รู้เรื่องปานใดดอกครับ อดเอาเด้ออีกบ่พอ5นาทีก็เลิกดอกแม่นติ๊งต๊องติ๊งต๊อง1นาที เดี๋ยวหาหม้องฝากก่อน ฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดสิบางคนก็สิเคยสัมผัสอยู่ดอกกับสวัสดิ์สมมาตรสัมผัสบ่ว่ามาลูบมาคลำเด้สัมผัสหมายถึงเห็นหน้าเห็นตา
โอ้ยอยากเบิ่งหลวงพ่อลงวัดแหม
เอ๊ะ ปริศนาปริศนา
สิไปหาบ่ติ เออหลวงพ่อลงมาสิไปหาบ่ติ
ครับเดี๋ยวว่าของฝาก สำหรับชีวิตคนเฮาเนี่ย อันเด็กน้อยหมู่นี้บ่แม่นทางบ้านเฮาดอก ผมไปที่เกิดเหตุ อันฝรั่งตาย ครับฝรั่งมาได้เมียคนไทย เราหันใจเราเลยตาย ผมเลยไปที่เกิดเหตุอันเด็กน้อย1 2 3 10กว่าคนบ่ฮู้เด้ว่าตำรวจเพิ่นมาหยังพากันเย้าเย้าจักม่วนแหมป๊าดโธ่โอ้ยลูกหลานกูว่าซั่นดอก ครับของฝากช่วงท้ายรายการ ฝากอยู่9อย่าง อย่างที่10คือเป่าแคน อย่างที่11คือร้องเพลงอย่างที่12คือเดินทางกลับ เอาอย่างแรกก่อนเด้อ ชีวิตคนเฮาพี่น้อง1อย่างแรกเด้อขอให้รักษาสุขภาพ สิ่งที่ร่ำรวยที่สุดของชีวิตคือสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าเฮาร่างกายแข็งแรงจิตใจเฮาจะดีถ้าเป็นเบาหวานคิดโอ้ยมื้อแลงสิหาข้าวหยังให้ผัวกินสิหาไข่มดแดงคิดนั่นคิดนี่มื้ออื่นกูสิอยู่จั่งใดจะไปคิดหลายให้รักษาสุขภาพเด้ออย่างแรก อย่างที่สองบาปกรรมใหญ่หลวงของชีวิตคนเฮานี่คืออกตัญญูแปลว่าหยัง แปลว่าบ่ฮู้บุญคุณคนพ่อแม่คือพระอรหันต์พระยิ่งใหญ่ที่สุดในครอบในบ้านในเรือนเฮาคือพ่อคือแม่ มีโอกาสก็ตอบแทนบุญคุณเพิ่นยามเพิ่นมีชีวิตอยู่ฝากไว้เด้อ ยามสาสาง ยามปลาโตใหญ่ๆสาสางได้ปลาได้หยังมาก็คือเห็นผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แน่ ไอ้มันกินอย่าคิดว่าพวกมาจากกรุงเทพเอาเงินใส่มือ500มันดีหลายปลาคอตัวใหญ่ก็จงไว้ท่ามัน กล้วยเขี้ยใหญ่ๆก็ตักใส่รถให้มันปลาแดกปลาร้าอีหยังดีๆก็ยกใส่รถให้มันให้คิดเห็นผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แน่เด้อ คุณพี่ อันอย่างที่สามความพ่ายแพ้ยิ่งใหญ่ของชีวิตคือการทะนงตัวเฮาอย่าคิดว่าเฮาเก่งเฮาฉลาด เฮามี ทุกอย่างเพียบพร้อมเฮาเหนือกว่าคนในหมู่บ้านจะไปคิดมันบ่ดีเนาะได้จักอย่างแล้ว สามแล้วเนาะครั้งที่สี่ ของกำนันที่มีค่าที่สุดในชีวิตคือการให้อภัยแม่นผัวด่าผัวว่าผัวแซงก็สร้างหัวมันเถาะเด้อให้อภัย แม่นเด้อ ให้อภัยแม่น การให้อภัยคือสิ่งที่ดีที่สุดเด้ออย่างที่ห้า ความชั่วช้าต่ำต้อยที่ชีวิตของคนเฮาคือข่มเหงผู้อื่นอย่าไปด่าอย่าไปว่าเฮียนติดกัน ดังไฟควนมาอย่าไปปล่อยอย่าไปแซงเขาแล้วแต่มันควรนั่นแหละอดเอาบ่เป็นหยังดอกเด้อ เอาอย่างที่หกฟ้าวๆนี่เพราะว่าเห็นใจผู้เป็นเบาหวานผมก็หิวอยู่ดอกพวกเจ้าก็สิหิวผมก็สิหิวเพราะว่าเฮาเป็นมนุษย์คือกัน มานี่ฮอดข้อได้แล้วเว้าไปว่ามาหลงเกี่ยวกับข้อหกเด้อ ข้อหกแล้วความผิดพลาดยิ่งใหญ่ของที่ชีวิตคนเฮาคือการเล่นการพนัน อันซื้อเลขซื้อเบอร์5 บาท10 บาทก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าคันไปเล่นไฮโลเสมองานยินดีมองใดไปมองหัน บ่ได้เด้อเสียมาผัวก็ด่าลูกก็แซงบ่ดีเด้อคันนั้นแน่ก็ งวดสิมาพอหอมปากหอมคอ5 บาท 15พอได้ฟังพอได้ลุ้นเด้อฝากเด้อได้ยักอย่างแล้ว แปดแล้วเด้อ โหโอ้จังหกจังเจ็ด เลิกอยู่ดอกพาเลิกอยู่ดอกเดียวเนี่ยบ่เว้าฮอดตรงปลายโมงดอกพอดีมีธุระสิไป งานคือกัน ข้อเจ็ดเนาะการล้มละลาย ครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตคือการสิ้นหวังการสิ้นหวังคือท้อแท้เอ้ย บ่อยากอยู่แล้วในโลกนี่มาอบต.เพิ่นก็ให้กินกาแฟกินของหวานเดี๋ยวกูเป็นเบาหวานความดันกระเพาะถามหาเฮ้ตอนเที่ยงหรือเพิ่นสิมีตำบักหุ่งให้เฮาบ่นอ คือว่าไหนน้องคือขนมจีนข้าวปุ้นน้ำยาหยังเนาะอย่าไปคิดอย่าไปสิ้นหวังเด้อให้มีกำลังใจได้จักอย่างแล้ว อาจารย์กันฟังแน่อยู่ผู้อยู่ข้างหลังอย่าควักข้างกันแม่นอย่าเฝ้ารับโทรศัพท์ มาราชการนี่แม่นอันผัวโทรมาปิดไว้ก่อน คันบ่ซั่นก็ฮู้ว่ามาราชการโทรมาหาสิแตกหยังว่าไปโลดเด้อ เอาอย่างไหนแล้วบ่เนี่ย เอาอย่างที่แปดเนาะ ครับความสุขมากที่สุดของชีวิตคือการช่วยเหลือผู้อื่นครับ เฮียนติดกันหมู่บ้านเดียวกันเขามีงานการทำเขาบวชเขางานศพงานนั่นพอไปซอยเขาไปซอยเนื้อไปฟักลาบไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คันบ่นั่นอีหลีไปเป็นหมู่เขาก็ยังดีเสียสละแน่เด้อ บ่แม่นว่าโอ้ยกูบ่ไปดอกแม่นไปแล้วก็พากันเว้าพื้นจังซั่นจังซี่อย่าไปเคลื่อน แม่นคิดแน่ว่าเอ๊ะคันกูตายนี่คันคือกูไปซอยเขาเขามาซอยกูมันสิตาย เด้อชีวิตคนเฮามันบ่อยู่100 ปีเด้ออีกจักหน่อยปีต่อไปนี่ผู้นี้ก็บ่ยังผู้นี้ก็บ่ยังผู้นั้นก็บ่ยังผู้นี้ก็บ่ยัง แม่นมันเป็นจังซั่นให้เหลือไว้แต่คุณงามความดีให้ซอยเหลือกัน เอาอย่างที่เก้าการยอมรับนับถือมากที่สุดคือความเจริญก้าวหน้าก็หมายถึงว่า เฮามีลูกมีเต้าสอนเขาเป็นคนดี อย่ากินยาบ้าอย่าสูบ บุหรี่กัญชาอิหยังสอนให้เป็นคนดีถ้าเป็นคนดีปึ๊บบ้านข้างกันเฮียนเลาะกันเขาสิเห็นเขาสินั่นเขาสิได้ย่องได้ว่ากันเขาสินับถือเขาเด้ แม่นคันเขาประกาศเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็ตามกำลังศรัทธา บ่แม่นว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศมื้อนี้สร้างศาลาแม่ใหญ่ศรี100พ่อใหญ่สง1,000แม่ใหญ่ศรีคิดเลยเอ้ยกูคือทานหน่อย อย่าไปคิดหยังหลายกำลังเฮามีเท่าไรเฮ็ดเท่านั้นมี20 บาท30 บาทเพิ่นบ่ได้บังคับบ่ได้ผิดกฎหมายตำรวจบ่ได้มาจับดอกเด้อให้เข้าใจจะไปหน้าใหญ่นะเพิ่นคืออ่านดูแท้จาก100กูไปเป็น1,500จะไปคิดจังซั่นเงิน1,500นี่มาให้ลูกไปโรงเรียนได้เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เด้อ ได้ยักอย่างแล้ว อย่างที่10เป็นหยัง บ่แม่นเป่าแคนก่อนติเฮ้อร้องเพลง โอ้จำบ่ได้เลยให้คิดก่อนเด้อบ่เนี่ยระหว่างเป่าแคนกับร้องเพลงนี่อันใดสิมาก่อนเนาะ เพราะนั้นเจ้าหน้าที่มาบอกว่าอาหารพร้อมแล้ว เดี๋ยวเป่าแคนกับร้องเพลงก่อนเด้อเจ้าหน้าที่เด้อ เอาเพลงสั้นๆก็ได้นั่งร้องไม่สิยืนร้องเนาะเอายืนร้องซะเนาะ ครับก็ เว้าไทยอย่างน้อย
มั่งไธสง มั่งไธสง
ฝากเสียงเพลงนี้ให้พี่น้องหนองแวงโสภะ
มั่งไธสง
ที่เคารพรักทุกท่าน เสียง อาจจะไม่ดีแต่ว่า ร้องด้วยหัวใจ ร้องมาจากใจมอบให้กลุ่มสตรีหนองแวงโสภะ ทุกท่าน อันสิร้องอย่าคุยกัน ตั้งใจจังนั้น